สวัสดีค่ะ เราจะชวนคุณมาฟังอีกหนึ่งเรื่องราวของคุณยุ้ย และไม่ได้บอกชื่อรีสอร์ทเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ใคร แต่ถ้าพูดไปก็น่าจะมีคนรู้อยู่เยอะค่ะ คุณยุ้ยและสามี ครอบครัวเล็กๆที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น ลูกๆทั้งสองคนของพวกเขาเป็นหัวใจสำคัญของทุกบ้าน ทุกวันเริ่มต้นด้วยเสียงหัวเราะในมื้อเช้า และจบลงด้วยการเล่านิทานก่อนนอนที่สร้างความสุขให้กับทุกคน ความสัมพันธ์ในครอบครัวของคุณยุ้ยไม่ได้เกิดเพียงเพราะสายเลือด แต่เป็นเพราะการใช้เวลาและประสบการณ์ที่พวกเขาแบ่งปันกันมาอย่างยาวนาน คุณยุ้ยมักชวนลูกๆทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ช่วยสร้างความทรงจำ เช่น ปลูกต้นไม้ในสวนหลังบ้าน ทำอาหารร่วมกันในวันหยุด หรือแม้แต่การพาลูกๆไปขี่จักรยานรอบหมู่บ้านกับสามี ในช่วงวันหยุดยาว คุณยุ้ยกับสามีมักใช้โอกาสนี้พาครอบครัวไปเที่ยว ทั้งทะเล ภูเขา หรือแม้แต่แค่ขับรถไปยังที่พักตากอากาศใกล้บ้าน ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยเสียงเพลงจากวิทยุรถ เสียงหัวเราะของลูกๆ และการพูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ทุกคนใกล้ชิดกันมากขึ้น ไม่เพียงแต่ครอบครัวเท่านั้น คุณยุ้ยยังมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับกลุ่มเพื่อนสนิทที่รู้จักกันมานาน เพื่อนๆทั้งสามคู่ล้วนผ่านชีวิตต่างๆมาด้วยกัน ตั้งแต่เรียนจบ แต่งงาน มีลูก และสร้างครอบครัว ช่วงเวลาเหล่านี้ทำให้เขาเหมือนเป็นครอบครัวที่สองของกันและกัน ในทุกๆปี เมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนที่แสนสดใส กลุ่มเพื่อนสนิทของคุณยุ้ยมักจะเริ่มวางแผนทริปไปเที่ยวทะเลด้วยกันเสมอ การชวนกันไปเที่ยวในครั้งนี้เริ่มต้นจากบทสนทนาเล็กๆระหว่างคุณยุ้ยกับเพื่อนๆ ระหว่างจิบกาแฟในเช้าวันหยุด ปีนี้เราจะไปทะเลกันอีกไหม คุณยุ้ยเปิดประเด็นด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น เพื่อนๆต่างตอบรับทันทีด้วยเสียงเฮลั่น ไปสิ ปีนี้ต้องไปที่ที่พิเศษกว่าปีที่แล้วหน่อยนะ หลังจากนั้นทุกคนก็เริ่มช่วยกันหาข้อมูล ทั้งรีสอร์ทที่น่าสนใจ บรรยากาศดี และเหมาะสำหรับการพักผ่อนของครอบครัวที่มีเด็กๆ สุดท้ายพวกเขาก็ได้เลือกรีสอร์ทริมทะเลแถวประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความสงบและความสวยงาม รีสอร์ทที่พวกเขาเลือกเป็นบ้านพักหลังใหญ่ที่จองยากมาก ต้องจองล่วงหน้าหลายเดือน เมื่อได้วันเข้าพัก แน่นอนทุกคนก็ต่างเต็มไปด้วยความตื่นเต้น และเริ่มเตรียมตัวล่วงหน้าหลายสัปดาห์ คุณยุ้ยและเพื่อนๆ นัดกันแบ่งหน้าที่เพื่อให้ทริปนี้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด ก่อนวันเดินทาง คุณยุ้ยและเพื่อนๆ ไปจับจ่ายซื้อของสดทั้งอาหารทะเลสดๆ อย่างกุ้ง หอย ปู ปลา และวัตถุดิบสำหรับทำบาร์บีคิว ทุกคนต่างเลือกของกันอย่างสนุกสนาน ลูกๆ ก็ร่วมแจมด้วยเสียงหัวเราะและความตื่นเต้น หนูอยากกินปลาหมึกย่างเยอะๆ เลย วันเดินทางมาถึง ทุกครอบครัวนัดเจอกันที่จุดรวมตัว เพื่อเดินทางไปพร้อมกันด้วยรถยนต์ พอรถทุกคันมุ่งหน้าออกนอกเมือง ท้องฟ้าก็เริ่มเปิดกว้าง เสียงเพลงในรถและเสียงพูดคุยทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความสุข เมื่อไปถึงรีสอร์ท ทุกคนต่างพากันตื่นตาตื่นใจกับความสวยงามที่บ้านพัก บ้านหลังใหญ่ตั้งอยู่ริมชายหาด มีระเบียงกว้างที่สามารถมองเห็นทะเลและฟังเสียงคลื่นสาดได้อย่างชัดเจน หลังจากจัดของเข้าห้องพักเรียบร้อย คุณยุ้ยและเพื่อนๆ ก็เริ่มจัดเตรียมอาหารเย็นทันที ในช่วงเย็น ทุกครอบครัวร่วมกันย่างอาหารทะเลบนเตาถ่าน กลิ่นหอมของปลาย่างและเสียงสวบสาบของคลื่นทะเลสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและผ่อนคลาย เด็กๆ วิ่งเล่นบนชายหาดพร้อมเสียงหัวเราะก้องกังวาน ขณะที่ผู้ใหญ่จิบเครื่องดื่มเย็นๆ พูดคุยกันถึงความทรงจำในอดีตและเรื่องราวชีวิตปัจจุบัน นี่แหละช่วงเวลาที่เรารอคอย คุณยุ้ยเอ่ยขึ้น พลางมองไปที่ลูกๆ และเพื่อนๆ ด้วยรอยยิ้ม เสียงคลื่น เสียงหัวเราะ และความอบอุ่นของมิตรภาพในค่ำคืนนั้น กลายเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืมสำหรับทุกคน เมื่อเวลาล่วงเลยไปจนดึก เด็กๆ เริ่มง่วง พ่อแม่พากันอาบน้ำให้ลูกๆ และพาเข้าห้องนอน คุณยุ้ยเองก็อาบน้ำและจัดการทุกอย่างในห้องของตัวเองเรียบร้อยแล้ว เธอปิดไฟในห้อง เหลือไว้เพียงแสงไฟจากทีวี เพื่อให้ห้องไม่มืดสนิทในความเงียบสงัด สามีและเพื่อนๆ บางคนยังนั่งดื่มกินและคุยกันถึงเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมา ความทรงจำเก่าๆ และมุกตลกขบขันต่างๆ ทำให้ทุกคนหัวเราะจนท้องแข็ง เรื่องเล่าจากวัยเด็กจนถึงปัจจุบันถูกยกมาแบ่งปันกัน ไม่มีใครในกลุ่มที่ไม่ยิ้มหรือไม่หัวเราะ เป็นเวลาดึกเท่าไหร่ก็ไม่ทราบได้ คุณยุ้ยได้ยินเสียงน้ำไหลจากในห้องน้ำ เสียงฝักบัวกระทบกับพื้นกระเบื้องดังอย่างชัดเจน คล้ายกับมีคนกำลังอาบน้ำอยู่ เสียงแว่วนั้นมาพร้อมกับเสียงอาบน้ำและเสียงเดินไปเดินมาเหมือนกำลังแต่งตัว ในตอนแรกคุณยุ้ยไม่ได้เอะใจ คิดว่าสามีของเธอคงกลับเข้ามาในห้องโดยที่เธอไม่ได้สังเกต เธอรอเขาออกมาจากห้องน้ำเพื่อจะถามถึงบรรยากาศด้านนอก แต่รออยู่นานจนเริ่มรู้สึกแปลกใจ ด้วยความสงสัย คุณยุ้ยจึงลุกขึ้นเดินไปที่หน้าห้องน้ำ เอื้อมมือไปเปิดประตูด้วยจิตใจที่คาดหวังว่าจะพบสามีของตนอยู่ด้านใน แต่เมื่อประตูเปิดออก ภาพที่ปรากฏคือห้องน้ำที่ว่างเปล่า ไม่มีน้ำไหล ไม่มีฝักบัวที่เปิด และไม่มีร่องรอยของใครเลย หัวใจของคุณยุ้ยเต้นแรงขึ้นจนแทบจะหลุดออกจากอก ความหนาวเย็นจับขั้วหัวใจ เหงื่อเริ่มผุดพรายทั่วใบหน้า ในหัวมีแต่คำถามว่า เสียงที่ได้ยินเมื่อครู่คืออะไร แล้วใครกันที่อยู่ในห้องน้ำ คุณยุ้ยถอยหลังกลับอย่างช้าๆ มือที่จับลูกบิดประตูสั่นเทา เธอมองไปรอบๆห้อง แต่ทุกอย่างยังคงอยู่ในความเงียบสงัด มีเพียงเงาของเธอที่สะท้อนบนผนังจากแสงหน้าจอทีวี ความรู้สึกหวาดกลัวและงุนงงเริ่มเกาะกินจิตใจจนทำให้เธอหายใจไม่ทั่วท้อง คุณยุ้ยตัดสินใจเปิดประตูออกไปด้านนอกเพื่อถามสามีที่ยังคงอยู่กับเพื่อนๆ คุณเข้ามาในห้องเมื่อกี้หรือเปล่า เธอถามด้วยน้ำเสียงสั่นๆ สามีเงยหน้ามองด้วยความสงสัย ไม่เลย ผมอยู่ตรงนี้ตลอด มีอะไรหรอ คำถามของสามีทำให้คุณยุ้ยรู้สึกเหมือนโดนเข็มทิ่มแทง เธอพยายามสงบสติอารมณ์และกลับเข้าไปในห้อง แต่ความคิดเกี่ยวกับเสียงประหลาดในห้องน้ำยังคงหลอกหลอนเธอ เสียงที่ได้ยินนั้นชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเพียงภาพหลอน เมื่อกลับเข้ามาในห้อง คุณยุ้ยยังคงมองไปที่ประตูห้องน้ำอย่างหวาดระแวง ทุกความมืดรอบตัวเหมือนจะมีอะไรซ่อนอยู่ เธอพยายามข่มตานอน แต่ภาพในหัวของเธอนั้นยังคงเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ เธอไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ได้แต่เก็บความกลัวไว้ในใจ เมื่อกลับเข้าห้องพัก ความมืดและความเงียบทำให้ทุกสิ่งยิ่งน่ากลัว เธอพยายามข่มตาหลับ แต่ก็เต็มไปด้วยความกังวล ในคืนนั้น คุณยุ้ยฝันถึงชายคนหนึ่ง ร่างสูง ผอมดำ ใบหน้าแสดงความเกรี้ยวกราด ชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้เธอ แล้วพูดด้วยเสียงดุดันว่า นี่ห้องกู น้ำเสียงนั้นก้องสะท้อนอยู่ในหัวจนคุณยุ้ยรู้สึกอึดอัดเหมือนขยับตัวไม่ได้ เธอพยายามดิ้นรนในความฝัน สามีที่นอนอยู่ข้างๆ เห็นท่าทีผิดปกติจึงปลุกเธอขึ้นมา คุณยุ้ยสะดุ้งพร้อมกับเหงื่อที่ชุ่มไปทั้งตัว ความกลัวแผ่ซ่านจนทำให้เธอไม่กล้าหลับตาอีกเลย รุ่งเช้าคุณยุ้ยเล่าความฝันให้สามีฟัง และยืนยันว่าเสียงที่ได้ยินเมื่อคืนไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เธอรู้สึกไม่สบายใจและอยากกลับบ้าน สามีเห็นท่าทีของเธอก็เชื่อและพยายามปลอบใจ พาครอบครัวกลับบ้าน พวกเขาจึงหาสาเหตุบอกเพื่อนๆว่าจะพาครอบครัวไปเที่ยวต่อในจุดหมายอื่นๆ เพื่อนๆถึงแม้จะสงสัยแต่ก็ไม่ได้คัดค้านอะไร คุณยุ้ยและสามีจึงเก็บข้าวของและรีบออกจากรีสอร์ทในเช้าวันนั้น เรื่องราวของคุณยุ้ยทำให้เธอไม่กล้ากลับไปรีสอร์ทที่นั่นอีกเลย แม้ว่าจะเป็นสถานที่ที่สวยงามและบรรยากาศดีแค่ไหน แต่ประสบการณ์หลอนที่เกิดขึ้นในคืนนั้นก็เพียงพอที่ทำให้เธอจดจำไปตลอดทั้งชีวิต เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับประสบการณ์การเข้าพัก ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องราวเอามาแบ่งปันกันได้นะคะ ติดต่อมาทางช่องทางอีเมล เพจ Facebook ใต้คอมเมนต์ที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ หรือท่านใดที่มีประสบการณ์หลอนๆ อยากโทรมาแชร์ ก็สามารถติดต่อมาทางช่องทางที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ